สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะยังคงอยู่ในบทที่ 2 เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 1,000 หัวข้อย่อยในวันนี้ 2.14 ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ จุดประสงค์การเรียนรู้ เมื่อนักเรียนเรียนจบเนื้อหาในวันนี้ไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถเขียนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้นั่นเองค่ะ สถานการณ์ ผ้าเช็ดหน้าสีฟ้า 100 ผืน ผ้าเช็ดหน้าสีชมพู 150 ผืน มีผ้าเช็ดหน้าทั้งหมดกี่ผืน ถ้าคุณครูแอมอยากทราบว่ามีผ้าเช็ดหน้าทั้งหมดกี่ผืน เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้เลยค่ะนักเรียนนะคะ เรานำผ้าเช็ดหน้าสีฟ้า 100 ผืนมาบวกกับผ้าเช็ดหน้าสีชมพู 150 ผืนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ผ้าเช็ดหน้าสีฟ้า 100 ผืน ผ้าเช็ดหน้าสีชมพู 150 ผืน มีทั้งหมด 250 ผืนค่ะ 100 บวก 150 เท่ากับ 250 ค่ะ แล้วถ้ามีผ้าเช็ดหน้า 250 ผืน เป็นผ้าเช็ดหน้าสีฟ้า 100 ผืน เป็นผ้าเช็ดหน้าสีชมพูกี่ผืน ถ้าอยากรู้ว่าเป็นผ้าเช็ดหน้าสีชมพูกี่ผืนนะคะ เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้เลยค่ะ นั่นก็คือเราจะนำผ้าเช็ดหน้า 250 ผืนนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเอามาลบด้วยผ้าเช็ดหน้าสีฟ้าจะทำให้เรารู้ว่ามีผ้าเช็ดหน้าสีชมพูกี่ผืน มาดูกันเลยค่ะ มีทั้งหมด 250 เป็นสีฟ้าไปแล้ว 100 ผืนนะคะ จะเป็นสีชมพูกี่ผืนนะ กี่ผืนเอ่ย 150 ผืนนั่นเองค่ะ 250 ลบด้วย 100 เท่ากับ 150 ค่ะ เอ๊ะ ถ้าเป็นผ้าเช็ดหน้าทั้งหมด 250 ผืน แล้วเป็นผ้าเช็ดหน้าสีชมพู 150 ผืน เป็นผ้าเช็ดหน้าสีฟ้า เป็น ขอโทษนะคะ เป็นผ้าเช็ดหน้าสีฟ้ากี่ผืนคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นผ้าเช็ดหน้าสีฟ้ากี่ผืน เราก็ทำการนำผ้าเช็ดหน้าทั้งหมดลบด้วยนะคะ ผ้าเช็ดหน้าสีชมพู เราก็จะรู้ว่าเป็นผ้าเช็ดหน้าสีฟ้ากี่ผืน เราไปดูกันเลยค่ะ ก็มีทั้งหมด 250 เป็นสีชมพูไปแล้ว 150 ผืนนะคะ เป็นสีฟ้าเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่นะ100 ผืนนั่นเองค่ะ 250 ลบด้วย 150 เท่ากับ 100 นะคะ นี่คือความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ สังเกตให้ดีนะ เมื่อเราสังเกตดีแล้ว นะคะ เราก็จะได้ว่าความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเนี่ย คือจำนวน2จำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้น ผลลบคือจำนวนอีกจำนวนหนึ่งนั่นเองค่ะ ทบทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ กับความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ โอเค จำนวน2จำนวนบวกกันผลบวกที่ได้ลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้น ผลลบคือจำนวนอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ ให้สังเกตว่าโจทย์ชุดนี้ไม่ต้องคำนวณนะคะนักเรียน โอเค มาดูกันเลยค่ะ เช่น 246 บวกด้วย 145 ขอโทษนะคะนักเรียน เช่น 246 บวก 154 เท่ากับ 400 นะคะ เราก็จะได้ว่า 400 ลบด้วย 246 คำตอบเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอาผลบวกตัวนี้ ลบออกกับจำนวนเราลบออกกับจำนวนนี้ก็คือ 246 ใช่ไหมคะ ผลลบตรงนี้ของเราอะค่ะ จะตอบอะไรคะ ก็ตอบจำนวนที่เหลือ เหลือจำนวนอะไร เหลือ 154 ใช่ไหมคะ เราก็ตอบเลยค่ะ ตอบ 154 และถ้านำ 400 ลบด้วย 154 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ก็นี่เลยค่ะเนี่ย 400 คือผลบวกนะคะ ลบ กับอะไรเอ่ย ลบกับ 154 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผลลบตรงนี้ของเรานะคะ คืออีกหนึ่งจำนวนนี้ที่เหลือนั่นเอง เราก็ตอบเลยค่ะ ตอบ 246 นั่นเองค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าโจทย์ชุดนี้ไม่ต้องคำนวณเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันสัก2ข้อดีกว่านะคะ ก่อนจะทำให้คุณครูแอมจะบอกเคล็ดลับว่าโจทย์ชุดนี้ไม่ต้องคำนวณค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งกันเลยค่ะ ก่อนจะทำงานทุกครั้งนะคะ เน้นย้ำว่าจะต้องอ่านคำสั่งด้วยนะคะ นักเรียนของคุณครูแอม โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ นี่ข้อที่1นะคะ413บวกด้วย237เท่ากับ650ค่ะนักเรียน เขาถามว่า จำนวนอะไรลบด้วย237แล้วได้เท่ากับ143จำนวนอะไรเอ่ย จำนวนอะไรคะคำตอบของเราก็คือ650นั่นเองค่ะโอเคต่อไป650ลบด้วย413ได้เท่ากับเท่าไหร่650ลบด้วย413ก็จะได้เท่ากับจำนวนนี้เลย237ค่ะเราไปดูข้อ2กันเลยค่ะ ข้อที่2นะคะ125บวกด้วย130เท่ากับ255นะคะนักเรียน เรามาดูกันเลยค่ะ255ลบด้วย125เท่ากับเท่าไหร่255ลบด้วย125นะคะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยก็เท่ากับจำนวนที่เหลือตรงนี้เลยค่ะ ผลลบก็คือ130นั่นเองโอเคต่อไป อะไรเอ่ยลบด้วย130แล้วเท่ากับ125เนี่ยค่ะ103อะไรนะคะอะไรที่ลบ130แล้วได้เท่ากับ125อะไรคะนักเรียน คำตอบก็คือ255นั่นเองค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ค่ะ จำนวน2จำนวนบวกกันผลบวกที่ได้ลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้นผลลบคือจำนวนอีกจำนวนหนึ่งนั่นเองค่ะ ภารกิจในวันนี้ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหน้าที่ 73 และ 74 ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูแอมขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจรับชมแล้วก็รับฟังหากครูแอมผิดพลาด ในส่วนไหนไปครูแอมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ